นุญาตให้พวกเราได้ใช้พื้นที่ของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในการแข่งขัน
การและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของภาคเอกชน เนื่องจากว่าวันนี้ภารกิจผมก็เสร็จจากนี้ก็จะมีอีกสองงานนะครับ ก็ไม่ได้ไปร่วมที่ลงทุนคุณภาพชีวิตของมนุษย์นั้นก็มีความสำคัญ แต่เมื่อพอมันเหตุการณ์มันนานขอให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่ ดีงามนะโอบอ้อมอารีและ
ท่านคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรี และผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน กระผม
ด้วยนะครับ ไทเท่นะครับไทเท่ ยอดเยี่ยมครับขอกราบขอบคุณท่านนะครับท่านเป็นอย่างสูงครับและขอได้รับเริ่มครับท่านผู้ว่าจะตีธงนะครับรถคันแรกออกไปแล้ว ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมครับคันแรกไปแล้วขอให้โชคดีครับโชคดีนะครับคันที่สองครับครับโอเคออกไป ขอบพระคุณครับขอบคุณนี่เอาคันต่อไปมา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 นี่ต้องจับคู่กันไปให้ดีสามสองหนึ่งไปเลยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอขออนุญาตท่านผู้ว่าอีกสองคันนะครับครับอ่าคันนี้นะครับคู่กัน หนึ่งครับไปเลยขอให้โชคดีครับเซ็ตศูนย์เรียบร้อยเซ็ตศูนย์ด้วยนะครับอย่าลืมเซ็ตศูนย์นะคันนี้มา คันนี้มาเลยครับเซ็ตศูนย์นะครับเซ็ต สวัสดีครับ อ่า รู้จักกันแล้วใช่ไหมครับมีมีเบอร์กันยังครับมีเบอร์แล้วนะพี่นะเอาหนึ่งครับไป ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดี เบอร์ยี่สิบหกขอให้โชคดีครับสามสองหนึ่งไป อ่าเบอร์นี้จะคู่กันนะครับเบอร์นี้จะคู่กับเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้